หนุ่มกรรชัยซัดบังแจ็คสสเต้กลางรายการโหนกระแสคุณผู้ชมครับคือวันนี้ทางพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยก็ได้มีการเชิญสสเต้แล้วก็ทนายกฤษณะมาร่วมพูดคุยถึงประเด็นของคดีของคุณแตงโมนะครับก็เป็นเรื่องที่ทางบังแจ็คเนี่ยเขาได้มีการเอาผ้าคลุมสีขาวลายจุดเนี่ยออกมาโชว์ให้ประชาชนได้รู้นะฮะว่าสรุปแล้วเนี่ยมันใช่ผ้าคลุมของคุณแตงโมหรือเปล่านะครับตรงนี้เนี่ยหลายคนก็มองว่าเฮ้ยมันเป็นการนำเข้าข้อมูลเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์หรือเปล่านะฮะเพราะว่ามันยังไม่ได้มีการตรวจสอบเลยว่ามันใช่หรือไม่ใช่โอเคอาจจะมองว่าเขาก็ไม่ได้บอกว่ามันเป็น เรื่องเป็นผ้าของคุณแตงโมจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าทางสสเต้เองเนี่ยก็มีการเหมือนกับว่า พยายามจะให้ คุณผู้ชมเนี่ยลองพิจารณาว่าสรุปแล้วมันใช่หรือไม่ใช่นะครับซึ่งพี่หนุ่มก็มองว่า ไม่ควรไปให้ค่าบังแจ็คนะฮะเพราะว่าบังแจ็คเนี่ย ถ้าติดตามในหลายเหตุการณ์เนี่ยเขาก็จะมีความมีเรื่องที่ประชาชนยังเคลือบแคลงสงสัยนะว่าเขาแต่ละเรื่องที่เขาพูดมามันเป็นความจริงหรือเปล่านะครับอย่างล่าสุดก็ประเด็นที่บังแจ็คเคยพูดถึงคุณกระติกนะฮะว่ามีการพูดคุยกับคุณกระติกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนั้นเองก็ยังไม่รู้เลยว่าสรุปแล้วได้พูดคุยกันจริงหรือเปล่านะฮะ แล้วก็มีเรื่องประเด็นในอดีตอีกนะครับที่บังแจ็คเอง มีหลาย คำพูดมีหลายอย่างนะฮะมีหลายคลิปเสียงที่พี่หนุ่มมองว่าเขามีการ ตัดแล้วก็เอามาต่อกันให้เป็นเหมือนคนคุยกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะพี่หนุ่มก็มองว่าไม่ควรไปให้ค่าบังแจ็คนะครับแต่ว่าทางสสเต้เองเนี่ยก็ต้อง พิจารณาด้วยว่าการเอาพยานหลักฐานมาโชว์ให้กับสังคมได้รับรู้เนี่ยมันใช่วัตถุพยานหลักฐานที่แท้จริงหรือเปล่านะครับหรือว่ามันเป็นการ ชี้นำสังคมว่าเฮ้ยสรุปแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันใช่หรือไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะพี่หนุ่มก็มองว่าควรจะตรวจสอบก่อนนะครับทั้งเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องผ้าคลุมสีขาวตัวนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของบังแจ็คนะฮะเป็นเรื่องของ สิ่งที่สสเต้กำลังทำอยู่เนี่ยมันควรจะไปต่อหรือว่ามันควรจะพอแค่นี้นะครับเพราะว่าสิ่งที่สสเต้กำลังทำเนี่ยมันหลายคนก็สงสัยเหมือนกันว่าสรุปแล้วเนี่ยมันคือการตามหาความจริงหรือว่า บางกระแสก็บอกว่าเป็นการแบบว่าเรียกยอดไลค์ยอดแชร์อะไรอย่างเงี้ยเป็นการหาเสียงไปในตัวหรือเปล่านะฮะอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูต่อไปว่าสรุปแล้วจะยังไงนะครับแต่ว่าวันนี้พี่หนุ่มก็ได้เตือนทางสสเต้แล้วก็ทางบังแจ็คนะครับพี่หนุ่มก็พยายามจะไม่พูดถึงพยายามจะไม่ให้ค่าเขาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ้าวคือเทปของรายการโหนกระแสเองก็ยังไม่ได้ on air ด้วยไม่แน่ใจว่าอาจจะติดปัญหาตรงไหนหรือเปล่าผมก็ไม่ได้ดูสดด้วยนะครับไปดูคลิปใน Twitter มานะครับใครที่มีข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะฮะ